ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ 30 นาทีคดีปกครอง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เราเจอกันเป็นประจำนะคะ วันอังคารช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งกับเรื่องราวของศาลปกครองที่น่าสนใจค่ะ และเรามีสารคดีสั้นมาให้คุณผู้ฟังรับฟังกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามรับฟังว่าวันนี้มีคดีปกครองอะไรที่น่าสนใจ ตอนนี้ฟังสารคดีสั้นกันก่อนเลยค่ะ
บรรทัดฐานคดีปกครองตอนของกลาง
รับจดหมายด้วยครับ
อ๋อจ้าจ้าขอบใจนะจ๊ะ แม่วันนี้มาส่งจดหมายแต่เช้าเลยนะ
ครับ ช่วงสิ้นเดือนก็อย่างนี้แหละครับ จดหมายเยอะ ยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้าไปเถอะ โชคดีนะพ่อหนุ่ม
เออ จดหมายอะไรนะแม่
จดหมายจากสำนักงานศาลปกครองนะจ๊ะพ่อไม่รู้ว่ายังไงบ้าง
เหรอ โอ้ รีบเปิดดูสิแม่
จ้าจ้า
เออ หืม
ในจดหมายแจ้งว่าให้เราไปฟังคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่ศาลปกครองระยองนะจ๊ะพ่อ
ฮะ จดหมายพิมพ์ผิดหรือเปล่า ถ้าเราไปฟังคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ก็ต้องไปที่ศาลปกครองสูงสุดที่กรุงเทพสิ ทำไมถึงแจ้งว่าให้เราไปฟังคำพิพากษาที่ศาลปกครองระยองล่ะ
เอ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะพ่อ แม่ว่าเราโทรไปถามที่สำนักงานศาลปกครองดีไหมจ๊ะพ่อ
อืม
เผื่อว่าอ้าวนั่นแม่อีทนี่
อ๋อสวัสดีจ้ะแม่วิไลพ่อวิลาศเผอิญฉันทำขนมนะจ๊ะก็เลยแบ่งมาให้ลองชิมกัน
เออ
นี่กำลังคุยอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะเคร่งเครียดเชียว
แม่พอดีเลยแม่อีท
ฮะ
เรากำลังมีปัญหานิดหน่อยอะนะ
อืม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 
ว่าจะโทรไปถามที่สำนักงานศาลปกครองอยู่เชียว
โอ้ เหรอจ๊ะนี่เดี๋ยวโทรไปถามอ้อลูกสาวฉันก็ได้เขาทำงานเป็นคนให้คำปรึกษาเรื่องคดีปกครองที่ศาลปกครองนี่แหละ
อืม
น่าจะพอให้คำตอบได้นะ
สวัสดีค่ะแม่ มีอะไรเหรอคะ
พอดีลุงวิลาศมีปัญหาเกี่ยวกับศาลปกครองนะจ๊ะเดี๋ยวอ้อลองคุยกับคุณลุงดูนะ
ค่ะ
เออหนูอ้อ คือลุงมีเรื่องรบกวนถามหน่อยนะพอดีลุงได้รับจดหมายจากสำนักงานศาลปกครองให้ไปฟังคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดแต่ว่าในจดหมายแจ้งว่าให้ไปฟังที่ศาลปกครองระยอง ลุงก็เลยไม่แน่ใจว่าจดหมายพิมพ์ผิดหรือเปล่านะลูก
ไม่ผิดแล้วค่ะคุณลุง ถ้าจดหมายระบุมาอย่างนี้แสดงว่าศาลปกครองสูงสุดส่งคำพิพากษามาให้ที่ศาลปกครองระยองค่ะ ซึ่งเป็นศาลปกครองชั้นต้นที่คุณลุงยื่นฟ้องคดีเป็นผู้อ่านคำพิพากษานะคะ ทางผู้ฟ้องคดีและผู้ถูกฟ้องคดีจะได้ไม่ต้องลำบากไปฟังคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดถึงที่กรุงเทพไงคะ
โอ้โออย่างนี้เองอะเหรอเออก็ดีนะเราจะได้ไม่ต้องลำบากเดินทางไปไกลๆ
ค่ะ ว่าแต่ว่าคุณลุงไปยื่นฟ้องคดีที่ศาลปกครองเรื่องอะไรเหรอคะ
คือว่าลุงถูกตำรวจจับข้อหามีเครื่องเลื่อยโซ่ผิดกฎหมายไว้ในครอบครองนะ แต่ว่าอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องเพราะเห็นว่าไม่ใช่ทรัพย์ที่มีไว้เป็นความผิด แต่ทางด่านศุลกากรไม่ยอมคืนเครื่องเลื่อยโซ่ให้โดยบอกว่าแม้อัยการจะมีคำสั่งไม่ฟ้องแต่ศุลกากรก็มีอำนาจยึดเครื่องเลื่อยโซ่ของกลางไว้ได้ตามกฎหมาย และถ้าไม่ไปยื่นคำร้องขอคืนภายใน30 วันเครื่องเลื่อยโซ่จะตกเป็นของแผ่นดิน แต่นี่ลุงก็ไปตามเรื่องมาตลอดเลยนะแต่ก็ไม่ยอมคืนให้ลุงก็เลยไปยื่นฟ้องศาลปกครองขอให้ศาลสั่งให้ศุลกากรคืนเครื่องเลื่อยโซ่ให้ลุงนะ
อย่างนี้นี่เอง แล้วคุณลุงจะไปฟังคำพิพากษาวันไหนคะ
วันศุกร์นี้จ้ะ
<laughs> ยังไงขอให้โชคดีนะคะคุณลุง
สวัสดีจ้า อ๋อ ลูกอ้อ โทรมามีอะไรเหรอจ๊ะ
คืออ้อจะถามเรื่องของคุณลุงวิลาศนะคะ คุณลุงไปฟังคำพิพากษาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ เรื่องนั้นน่ะศาลปกครองสูงสุดท่านพิพากษาว่า ให้ศุลกากรคืนเครื่องเลื่อยโซ่ให้กับคุณลุงวิลาศนะจ๊ะ เพราะท่านเห็นว่าเมื่อพนักงานอัยการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้อง และเครื่องเลื่อยโซ่ของกลางก็ไม่ใช่ทรัพย์ที่มีไว้เป็นความผิด การที่ศุลกากรไม่คืนเครื่องเลื่อยโซ่โดยอ้างว่าคุณลุงวิลาศไม่ไปขอคืนภายใน30 วัน เป็นการอ้างที่ไม่ถูกต้อง เพราะการที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างนั้น เนื่องจากมีเจตนาให้ของที่ยึดไว้ตกเป็นของแผ่นดิน ในกรณีที่ไม่มีเจ้าของมาขอคืนภายในกำหนด แต่คุณลุงวิลาศได้ไปติดตามขอคืนมาโดยตลอด ทั้งยังแสดงความเป็นเจ้าของด้วยการแสดงหลักฐานการครอบครองเครื่องเลื่อยโซ่ ดังนั้นจึงไม่สามารถถือได้ว่าเครื่องเลื่อยโซ่ของกลางเป็นสิ่งไม่มีเจ้าของที่จะให้ตกเป็นของแผ่นดินจ้ะ
อย่างเนี้ยคุณลุงวิลาศก็สบายใจได้แล้วสิคะไม่ต้องกังวล
จ้า คุณลุงวิลาศก็เลยฝากขอบคุณอ้อด้วยนะลูกที่ช่วยคุณลุงเขาวันนั้นน่ะ
ค่ะฝากบอกคุณลุงด้วยนะคะแม่ว่าหนูยินดีเพราะว่าเป็นหน้าที่ของหนูอยู่แล้ว
หากท่านมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครอง ท่านสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ 30 นาทีคดีปกครองกับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของคดีปกครองนะคะ ซึ่งคดีที่เราจะนำมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นกรณีเกี่ยวกับการตั้งสถานที่หรือว่าโกดังเอาไว้เก็บปุ๋ย แล้วก็ยาปราบศัตรูพืช ซึ่งทั้งปุ๋ยแล้วก็ยาศัตรูพืชเนี่ยก็ถือว่าเป็นยาอันตรายนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีไว้ปริมาณที่มากแล้วไม่ได้ หรือว่ามีไว้ในเรื่องของการจัดจำหน่ายเนี่ยนะคะก็ต้องมีกฎหมายดูแลอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะสถานที่เก็บหรือสถานที่มีการตั้งวางจำหน่ายพื้นที่ก็จะต้องห่างไกลจาก บ้านอยู่อาศัยหรือว่าชุมชนกันพอสมควรนะคะแล้วก็ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีแต่ว่าปรากฏว่ามีผู้ประกอบการรายหนึ่งค่ะเขามีร้านค้าอยู่ในชุมชนแล้วเขาก็ขายปุ๋ยขายยาปราบศัตรูพืชในลักษณะของการขายปลีกมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะแต่ต่อมาค่ะจะขายปลีกก็กลายเป็นขายส่งนะคะแล้วทางเทศบาลก็เลยบอกว่า คุณจะต้องย้ายสถานที่เก็บสินค้าแล้วก็การวางจำหน่ายนะเพราะว่าอันเนี้ยมันขัดต่อกฎหมายท้องถิ่นแต่ว่าผู้ประกอบการคนเนี้ยเขาก็มองว่าเอ๊ะคำสั่งแบบนี้มันมีด้วยหรอมันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่ามันไม่มีเหตุผลนี่เขาขายอยู่ตรงนี้ของก็ต้องเก็บตรงนี้มันหลักการไม่น่าจะถูกต้องนะก็เลยต้องเข้าสู่กระบวนการของศาลปกครองค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะคุยกับวิทยากรนะคะจากศาลปกครองคือคุณมนัสการเครือสุวรรณอยู่กับเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนันประภัสและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะรายละเอียดคดีนี้เป็นยังไงล่ะคะ
ค่ะคดีนี้นะคะก็จะขอเล่าที่มาที่ไปก่อนนะคะว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นผู้ประกอบกิจการจำหน่ายปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชนะคะในช่วงแรกนั้นเนี่ยผู้ฟ้องคดีก็ประกอบกิจการในลักษณะค้าปลีกนะคะ แต่ต่อมาเขาก็ขายดีขึ้นนะคะเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นการค้าส่งโดยมีสถานประกอบกิจการนะคะเป็นอาคารพาณิชย์ชั้นเดียวเรียงติดต่อกันไปเลยนะคะ11คูหาด้วยกันนะคะ ระหว่างที่เขาประกอบกิจการค้าส่งเนี่ยไปได้ประมาณ2ปีก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะระหว่างที่เขาขนย้ายยาฆ่าหญ้านะคะก็ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นเนี่ยกระจายไปทั่วบ้านข้างเคียงเลยนะคะพวกชาวบ้านข้างเคียงเขาก็เลยร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างๆนะคะ ต่อมาเนี่ยนายกเทศมนตรีเขาก็เลยได้อาศัยอำนาจตามเทศบัญญัติเทศบาลตำบลนะคะที่พิพาทเนี่ยเรื่องการควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพพุทธศักราช 2553 นะคะโดยออกคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีนะคะย้ายสถานที่เก็บสินค้าซึ่งเป็นปุ๋ยแล้วก็เป็นเคมีการเกษตรเนี่ยออกไปให้ห่างจากชุมชนไปเลย500 เมตร ผู้ฟ้องคดีนะคะเขาก็เห็นว่าข้อกำหนดที่กำหนดว่าให้โกดังสินค้าต้องตั้งในทำเลที่ห่างจากบริเวณสถานศึกษา ศาสนสถานตลาดชุมชนและโบราณสถานหรืออื่นๆไม่น้อยกว่า500 เมตรนั้นเนี่ยเขาเห็นว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะเพราะว่าขาดเหตุผลและหลักการที่ถูกต้อง สร้างภาระให้แก่ผู้ฟ้องคดีและก็ผู้ประกอบการรายอื่นเนี่ยเกินความจำเป็นและเกินสมควรนะคะเพราะว่าการก่อสร้างโกดังแห่งใหม่เนี่ยต้องใช้เวลาและต้องใช้เงินอีกจำนวนมาก อีกทั้งเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่เขาก็อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมนะคะจึงไม่อาจจะนำมาสร้างเป็นโกดังเก็บสินค้าได้ นอกจากนี้แล้วนะคะผู้ฟ้องคดีก็ยังเห็นว่าการที่เทศบัญญัติดังกล่าวนะคะกำหนดว่าผู้ใดฝ่าฝืนข้อกำหนดดังกล่าวจะมีความผิดตามมาตรา 73 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 นะคะซึ่งต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั้นเนี่ยเป็นการกำหนดบทกำหนดโทษนะคะที่ไม่ถูกต้องคือผู้ฟ้องคดีเนี่ยเห็นว่าที่ถูกต้องควรจะกำหนดให้มีความผิดตามมาตรา 68 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวซึ่งก็จะมีระวางโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทเพียงอย่างเดียวนะคะก็คือมีโทษปรับอย่างเดียวไม่ได้มีโทษจำคุกแต่อย่างใดผู้ฟ้องคดีเขาเห็นอย่างนั้นนะคะและเขาก็ยังเห็นว่าการออกเทศบัญญัติดังกล่าวเนี่ยยังขัดต่อมาตรา 57 แห่งรัฐมนตรีขออภัยนะคะมาตรา 57 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 นะคะซึ่งใช้บังคับในขณะนั้นนะคะ ที่บัญญัติว่าให้มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างทั่วถึงก่อนที่จะมีการออกกฎที่มีผลกระทบต่อผู้มีส่วนได้เสียนะคะ ฉะนั้นเนี่ยผู้ฟ้องคดีจึงได้นำคดีนี้มาฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้เพิกถอนเทศบัญญัติของเทศบาลตำบลดังกล่าวนะคะ
ค่ะ แล้วพอเรื่องมาถึงศาลปกครองค่ะ ทางศาลปกครองมีคำวินิจฉัยยังไงบ้างคะ
ค่ะในเรื่องนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดก็มีความเห็นว่าพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 นะคะได้บัญญัติให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะสามารถที่จะออกกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและมาตรการนะคะในการควบคุมหรือกำกับดูแลสำหรับกิจการหรือการดำเนินการในเรื่องต่างๆตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขนะคะ และให้อำนาจราชการส่วนท้องถิ่นออกข้อกำหนดท้องถิ่นเพื่อกำหนดรายละเอียดการดำเนินการในเขตท้องถิ่นให้เป็นไปตามกฎกระทรวงดังกล่าวนะคะ ซึ่งมาตรา 32 วงเล็บ 2 นะคะแห่งพระราชบัญญัตินี้เนี่ยก็ได้ให้อำนาจแก่ราชการส่วนท้องถิ่นนะคะในการกำกับดูแลการประกอบกิจการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้กำหนดให้เป็นกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะด้วยการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับสุขลักษณะของสถานที่ที่ใช้ในการดำเนินกิจการ และมาตรการนะคะป้องกันอันตรายต่อสุขภาพ ซึ่งในคดีนี้เนี่ยข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ออกกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและมาตรการในการควบคุมสถานประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพพุทธศักราช 2545 นะคะโดยได้กำหนดเรื่องสถานที่ตั้งลักษณะอาคารและการสุขาภิบาลเอาไว้นะคะในส่วนข้อ 3 นะคะได้กำหนดไว้ว่าสถานประกอบกิจการเนี่ยจะต้องตั้งอยู่ห่างจากชุมชนวัดศาสนสถานโบราณสถานโรงเรียนสถาบันการศึกษาโรงพยาบาลหรือสถานที่อื่นๆตามกฎหมายว่าด้วยโรงงานและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะ แต่สำหรับสถานประกอบกิจการที่ไม่เข้าข่ายเป็นโรงงานเนี่ยราชการส่วนท้องถิ่นก็สามารถที่จะกำหนดในข้อกำหนดของท้องถิ่นนะคะโดยคำนึงถึงลักษณะและประเภทของการประกอบกิจการของสถานประกอบกิจการนั้นๆนะคะซึ่งที่ท้องถิ่นเนี่ยเขาเห็นว่าอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ อนามัยของประชาชนหรือก่อเหตุรำคาญได้เนี่ยราชการส่วนท้องถิ่นก็สามารถที่จะไปกำหนดข้อกำหนดท้องถิ่นว่าจะมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการทำสถานที่ตั้งลักษณะอาคารอย่างไรนะคะเพื่อความปลอดภัยได้ ในส่วนกรณีพิพาทในคดีนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องกิจการ ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะซึ่งในส่วนการออกข้อกำหนดท้องถิ่นก็จะต้องเป็นไปตามมาตรา 32 ของแห่งพระราชบัญญัติ การสาธารณสุขพ.ศ. 2535 นะคะแล้วก็จะต้องไม่ขัดหรือแย้งกับกฎกระทรวงที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่กล่าวไปข้างต้นระบุไว้ด้วยนะคะ เว้นแต่ในกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุผลเป็นพิเศษเฉพาะท้องถิ่นนั้นๆก็จะนาเป็นกรณีกรณีไปนะคะ
ค่ะ แล้วกรณีกิจการขายปุ๋ยกับยา ฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะของผู้ฟ้องคดีเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็น กิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพที่เราจะต้องให้เป็นไปตามกฎ หรือว่าบทบัญญัติของกฎหมายที่เมื่อสักครู่อธิบายมาหรือเปล่าคะ
ค่ะเมื่อพิจารณาลักษณะกิจการของผู้ฟ้องนะคะที่ว่า มีกิจการจำหน่ายปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชนะคะกิจการเหล่านี้เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ดังนั้นเนี่ยภายหลังมาที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้เปลี่ยนมาเป็นกิจการค้าส่งโดยสถานประกอบกิจการก็จะเป็นอาคารพาณิชย์ตึกแถวชั้นเดียวนะคะที่ว่ายาวถึง11คูหาเนี่ยแล้วก็ตั้งอยู่ในเขตชุมชนที่มีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่น ก็เลยถือว่าเป็นกรณีที่มีการประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะและยังปรากฏข้อเท็จจริงอีกนะคะว่ามีอยู่วันหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุระหว่างการขนย้ายยาฆ่าหญ้าเนี่ยที่ว่าทำให้เกิดกลิ่นเหม็นฟุ้งกระจายไปทั่วเลยเนี่ยทำให้เกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเสียหายจนมีการร้องเรียนต่อนายกเทศมนตรีนะคะ ก็เลยมีการออกเทศบัญญัติดังกล่าวขึ้นมานะคะที่ว่าผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยเนี่ยโดยตัวเทศบัญญัติที่พิพาทนะคะในข้อ 6 วงเล็บ 1 นะคะก็ได้กำหนดว่าสถานประกอบกิจการที่ประกอบกิจการเกี่ยวกับวัตถุอันตรายหรือสารเคมีที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพจะต้องวางจำหน่ายณสถานที่จำหน่ายเพียงปริมาณน้อยเพื่อเป็นตัวอย่างสินค้าและหรือสถานที่จำหน่ายจะต้องควบคุมให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 และโกดังที่เก็บสินค้าเนี่ยจะต้องตั้งในทำเลที่ห่างจากบริเวณสถานศึกษาศาสนสถานตลาดชุมชน และโบราณสถานหรืออื่นๆนะคะไม่น้อยกว่า500 เมตร ซึ่งการกำหนดระยะห่างดังกล่าวของสถานที่เก็บสินค้าระยะกับชุมชนน่ะก็จะ เป็นกรณีที่มาสืบเนื่องมาจากปัญหาข้อร้องเรียนของประชาชนในพื้นที่เองนะคะเกี่ยวกับกลิ่นสารเคมีจากการประกอบกิจการของผู้ฟ้องคดีเอง แล้วก็เนื่องจากว่าสถานประกอบการค้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในชุมชนอยู่ในตลาดนะคะหากให้มีการเก็บสินค้าซึ่งเป็นสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพจำนวนมากเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนได้นะคะ ดังนั้นข้อกำหนดดังกล่าวเนี่ยจึงมีลักษณะเป็นมาตรการป้องกันอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนนะคะ และเมื่อสถานประกอบการจำหน่ายปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชของผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่ได้เข้าข่ายเป็นโรงงานนะคะดังนั้นเทศบาลตำบลนะคะเขาก็จะมีดุลพินิจในการกำหนดระยะห่างของโกดังที่เก็บสินค้าในกรณีนี้ให้ห่างจากบริเวณสถานศึกษาศาสนสถานตลาดชุมชนและโบราณสถานหรืออื่นๆได้ โดยเขาจะคำนึงถึงลักษณะและประเภทของการประกอบกิจการซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน หรือการก่อเหตุรำคาญนะคะตามนัยยะข้อ 3 ของกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและมาตรการในการควบคุมสถานประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพพ.ศ. 2545 ได้นะคะดังนั้นการออกเทศบัญญัติดังกล่าวเนี่ยจึงชอบด้วยกฎหมายแล้วค่ะ
ค่ะ แต่คราวนี้มันมีประเด็นที่ผู้ฟ้องคดีเขาฟ้องเอาไว้เนี่ยนะคะว่าการกำหนดบทลงโทษของเทศบัญญัติฉบับนี้ไม่ถูกต้อง ตรงนี้ศาลมีคำวินิจฉัยไหมคะ
ค่ะในส่วนประเด็นนี้นะคะศาลก็มีความเห็นว่าเมื่อพิจารณาข้อ 6 ของเทศบัญญัติที่พิพาทนะคะซึ่งกำหนดว่าผู้ขอรับใบอนุญาตดำเนินกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพจะต้องมีการควบคุมจะต้องปฏิบัติและจัดสถานที่สำหรับประกอบกิจการนั้นให้เป็นไปตามเงื่อนไขอันเกี่ยวด้วยสุขลักษณะ ซึ่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นให้กำหนด ได้ไว้ตามควรแก่กรณีดังนี้นะคะก็คือ 1. สถานประกอบกิจการที่ประกอบกิจการเกี่ยวกับวัตถุอันตรายหรือสารเคมีที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพจะต้องวางจำหน่ายณสถานที่จำหน่ายเพียงปริมาณน้อยเพื่อเป็นตัวอย่างสินค้าและหรือสถานที่จำหน่ายจะต้องควบคุมให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพ.ศ. 2535 และโกดังที่เก็บสินค้าเนี่ยจะต้องตั้งในทำเลที่ห่างจากบริเวณ สถานศึกษาศาสนสถานตลาดชุมชนและโบราณสถานหรืออื่นๆไม่น้อยกว่า500 เมตรนะคะ ข้อ 2 ก็คือสถานประกอบกิจการนั้นจะต้องตั้งในทำเลซึ่งจะทำรางระบายน้ำรับน้ำโสโครกให้พ้นจากที่นั้นได้โดยสะดวกนะคะ ข้อ 3 คือต้องทำรางระบายน้ำไปสู่รางระบายน้ำสาธารณะหรือบ่อซึ่งรับน้ำโสโครกนั้นไว้ด้วย วัตถุที่ถาวรไม่มีการซึมไม่รั่วแล้วก็มีน้ำไหลได้สะดวกนะคะ ข้อ 4 จะต้องมีระบายน้ำและรางระบายน้ำเนี่ยจะต้องไม่มีลักษณะที่เดือดร้อน แก่ผู้ใช้น้ำในทางสาธารณะหรือผู้อาศัยใกล้เคียงนะคะแล้วจะต้องมีการจัดการน้ำเสียจากการประกอบกิจการก่อนที่จะระบายน้ำออกไปด้วย ข้อ 5 เมื่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือพนักงานเจ้าหน้าที่เห็นว่าสถานที่ใดเนี่ยสมควรจะต้องทำพื้นด้วยวัตถุถาวรเพื่อป้องกันมิให้น้ำซึมรั่วไหลหรือขังนะคะหรือเห็นว่าควรมีบ่อพักน้ำโสโครกหรือต้องมีเครื่องระบายน้ำเครื่องป้องกันมลพิษต่างๆเช่นควันมูลเถ้าไอแสงรังสีเสียงความร้อนความสั่นสะเทือนสิ่งมีพิษหรือสิ่งอื่นใดซึ่งอาจเป็นเหตุรำคาญแก่ผู้อื่นเนี่ยก็จะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามคำแนะนำของเจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ ข้อ 6 นะคะจะต้องมีแสงสว่างและทางระบายลมเพียงพอ ต้องจัดสถานที่มิให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์และแมลงนำเชื้อโรคต่างๆนะคะข้อ 7 ต้องจัดให้มีน้ำสะอาดเพียงพอแก่การประกอบกิจการนั้น และข้อ 8 นะคะต้องมีที่รองรับมูลฝอยอันถูกสุขลักษณะด้วย การที่ศาลได้วินิจฉัยแล้วข้างต้นนะคะว่าข้อ 6 ของประกาศพิพาทข้างต้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้วัตถุอันตรายหรือสารเคมีที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพจะต้องวางจำหน่ายณสถานที่จำหน่ายเพียงปริมาณน้อยเพื่อเป็นตัวอย่างสินค้าเท่านั้นนะคะแล้วก็การจัดการเกี่ยวกับน้ำเสียขยะการจัดการสถานที่แสงสว่างการระบายลมหรือแม้แต่ส่วนที่กำหนดว่าโกดังที่เก็บสินค้านั้นน่ะจะต้องตั้งในทำเลที่ห่างจากบริเวณสถานศึกษาศาสนสถานตลาดชุมชนและโบราณสถานหรืออื่นๆไม่น้อยกว่า500เมตรนะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็นข้อกำหนดที่เกี่ยวกับสภาพหรือสุขลักษณะของสถานที่ที่ใช้ดำเนินกิจการและมาตรการป้องกันอันตรายต่อสุขภาพซึ่งเทศบาลตำบลที่พิพาทเนี่ยมีอำนาจที่จะออกข้อบัญญัติท้องถิ่นดังกล่าวโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 32 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เทศบาลตำบลที่พิพาทออกข้อกำหนดเกี่ยวกับบทกำหนดโทษตามข้อ 28 นะคะ จึงสอดคล้องกับมาตรา 73 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 ที่บัญญัติว่าผู้ใดฝ่าฝืนข้อกำหนดของท้องถิ่นต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะจึงชอบด้วยกฎหมายแล้วค่ะ คดีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นที่พิพากษายกฟ้องนะคะเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่ออ่างสเสือ
ค่ะ
5/2562 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอะไรที่อยากจะฝากไว้เป็นข้อสังเกตทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ฟังบ้างไหมคะ
ค่ะ ข้อสังเกตในคดีนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าคดีนี้ศาลปกครองสูงสุดนะคะได้วางแนวทางการปฏิบัติราชการที่ดีสำหรับราชการส่วนท้องถิ่นทั้งหลายนะคะ ซึ่งราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจในการออกข้อบัญญัติของท้องถิ่นเนื่องจากว่าราชการส่วนท้องถิ่นเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่และมีหน้าที่หลักในการดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะเพื่อประโยชน์และความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ ดังนั้นเนี่ยราชการส่วนท้องถิ่นต่างๆก็จะมีอำนาจดุลพินิจในการกำหนดระยะห่างระหว่างโกดังเก็บวัตถุอันตรายหรือสารเคมีอันตรายของสถานประกอบกิจการที่ไม่เข้าข่ายเป็นโรงงานนะคะทั้งนี้โดยก็จะคำนึงถึงการคุ้มครองการและการป้องกันอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนในท้องถิ่นเป็นสำคัญนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวิทยากรของเรานะคะคุณมนัสการเครือสุวรรณวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันนะคะแล้วก็เราจะพบกับรายการนี้ได้เป็นประจำทุกๆวันอังคาร 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะทางช่องทางวิทยุรัฐสภาและเราเพิ่มช่องทางใหม่ค่ะที่ออกอากาศคู่ขนานไปกับสื่อของวิทยุรัฐสภานะคะนั่นก็คือช่องทางจากศาลปกครองนะคะก็คือ Facebook Fanpage ของสำนักงานศาลปกครองรวมไปถึง YouTube Channel ของสำนักงานศาลปกครองและถ้าท่านมีปัญหาที่รู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ หน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่อยากให้ท่านนึกถึงก็คือศาลปกครองโทรศัพท์มาที่สายด่วนศาลปกครองได้ค่ะ1355นะคะแล้ววันนี้เวลาหมดแล้วค่ะสำหรับ30นาทีคดีปกครองดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญและคุณมนัสการวิทยากรจากศาลปกครองลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป